จะมียางแบบนี้ให้2ชุดนะครับ ตัวง่ามทำเซฟกันลั่นนะครับ แล้วก็ติดตัวยางตัวรางเหล็กไว้ให้เป็นตัวใหม่นะครับ ก็พอดีพอดีมัน ตัวนี้เป็นตัวอย่าง1ตัวนะครับ ผมถ่ายทำวันนี้วันที่2ค่ำๆนะครับ ประมาณ5 โมงเย็นมั้ง ติดตัวไกปืนมีขากล้องนะครับ ตัวเหล็กแรงตัดตัดโค้งนะครับ เก็บงานถือว่าดีนะพี่งานนะฮะ เสร็จแล้วราคานี้เดี๋ยวผมจะโปรนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ ลูก ผมจะเอาให้หมดนี่เลยพี่พอดีตัวท้ายที่ผมทำเนี่ยมันหมดเกลี้ยงละ จะมีแต่ชุดใหม่เข้านะครับ ส่วนชุดใหม่ก็จะเป็นราคาโดยปกตินะครับ ที่ลดอยู่นะครับ แต่ว่ายังไง ก็จะสูงกว่าวันนี้นั่นพี่ ผมโปรนะครับ มีไม้มะเกลือนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปดูตัวอื่นๆไป นะครับ พอดีติดงานบุญนะครับ วันที่1กับวันที่2ก็เลยวุ่นวายหน่อยแล้วก็เลยไม่ค่อยได้รับสายเท่าไหร่นะฮะตอนนี้ว่างแล้วนะครับพี่ มีทรงมือสอดนะครับไม้ประดู่มันจะกระชับมือหน่อยนะครับสำหรับคนมือเล็กแล้วก็อายุเยอะแรงต่าง มันจะรีดบางนิดๆนะครับ บางกว่านะครับ ประมาณนี้เห็นไหมฮะ บางแต่ก็แข็งแรงนะมันเป็นไม้เก่าไม้ประดู่นะครับผมโปร1,300พอพี่ คุณพี่ทำเองแพงนะครับ เพราะว่าต้นทุนตัวพันท้ายตัวชุดบนเป็นพันแล้วไม่ต้องไปทำนะครับ แพง ของผมมันเป็นราคาส่งมันทำเยอะมันก็เลยได้ราคาถูกหน่อยนะฮะ สั่งวันนี้นะครับพรุ่งนี้วันที่3ส่งได้เลยครับส่งวันต่อวันนะครับ1,300มีทรงมือสอดนะครับ แบบนี้ มือสอดก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละฮะเยอะอยู่นะครับ มีไม้ประดู่ใช้เครื่อง CNC ทำนะครับ หน้าตามจะเหมือนกันหมดเลยทรงจะเป็นทรงเดียวกันหมดนะครับ แล้วก็มีตัวนี้มานะครับ เป็นตัวใหม่พอดีได้มานิดหน่อยนะครับ มีทรงนิ้วสอดนะครับ เอาราคาเดียวกันเลยพี่แล้วแต่นะครับ มีอยู่ อันนี้เขาเรียกว่าทรงนิ้วสอดนะครับ เปิดตานะครับ น่าจะเป็นด้านนี้นะครับทางขวานะทางซ้ายใช้ไม่ได้นะครับ มันจะต้องมือเข้าด้านนี้นะฮะ มีอยู่มั้งไม่รู้มีกี่ตัวพี่นะครับมีตัวนี้มี2ตัว แล้วก็ น่าจะประมาณ2ตัว3ตัวแหละผมเห็นอยู่นะครับ แล้วก็มีกำคอร่องนิ้วมีตัวเดียวนะครับ1,300ครับ ไม้ประดูนะครับ มีไม้ตะโกด้วยเอาไปเลยครับพี่1,300นะครับมีตัวนี้ ตะโกนะฮะ ตะโกกับประดูแข็งไหมก็พอๆกันครับดูไม่ออกนะครับ1,300พอนะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไม้ตะโกนะแต่ว่าผมลงเขาลงสีเป็นสีโอ๊กนะครับ เป็นสีดำก็หาอยู่หากินกลางคืนก็ดีนะพี่มันไม่โดดเด่นอะไรดี นะครับ ชุดบนเหมือนกันหมดไม่ต้องห่วงเรื่องการยิงนะครับ ช่วงชัก70เซนยาวโดยรวมก็ประมาณเมตร 10นะครับไม้ตะโกก็มีตัวนี้ก็มี อาจจะตาลายหน่อยพี่ก็ดูเอานะฮะราคาเท่านี้พี่อย่าไปคิดอะไรเยอะนะครับ เนี่ย ไม้ตะโกมจากขาวๆแบบนี้ครับ ส่วนตัวคล้ำๆดำๆนะครับ ผมโปร1,500พอพี่นะครับ เป็นไม้มะเกลือหมดเกลี้ยงนะครับ มีเท่านี้ มะเกลือเป็นไม้เนื้อละเอียดพอๆกับตะโกตระกูลเดียวกันนะครับ แต่ว่ามันจะสีมันจะคล้ำหายากกว่านะครับ ประมาณนี้ สั่งปุ๊บส่งเลยครับ เท่านี้นะฮะ เนี่ย มีกำคอเรียบๆกำคอร่องนิ้วเหลือไม่เยอะนะครับ ไม่น่าจะมีนะครับ แต่ให้ดูเฉยๆนะครับ น่าจะออเดอร์เต็มไปแล้วกำคอร่องนิ้ว ตอนนี้มีเท่านี้นะครับ เสร็จแล้วก็มีด้านนี้อะไรกับไม่รู้พี่ตัวใหม่ <laughs> พอดีมันเป็นตัวท้ายยิงปลานะครับ ติดกล้องไม่ได้นะครับ ติดขากล้องไม่ได้ แต่ว่าไอตัวครอบไกเนี่ยมันจะเป็นครอบไกจะเป็นตัวสแตนเลสเลยนะครับ ก็ลงตัวดีนะครับ ชุดบนยิงเหมือนกันนะครับ พวกนี้น่าจะรอลงสีแล้วนะฮะแต่ก็จะเอา ผมจะเอาจักบาทนะฮะคิดราคาไม่ถูก มีอยู่ทรงประมาณนี้แหละนะฮะพี่ นี่ยังไม่ได้ลงสีนะพี่สีเดิมๆเป็นตัวท้ายยิงปลานะครับ ก็เลยเอาพนักงานเอามาเล่นๆ เอาไปยิงเอาไปไล่แรงต่างความแรงเหมือนกันหมดนะครับแปลกดีนะฮะ โอ้ยเดี๋ยวจักบาทพี่น้อง1,100ไปได้ไหม1,300แล้วไป1,000น่าจะขาดทุนเอา1,100นะครับ ถ้าเอานะรวมส่งให้เลยพี่1,100นะครับ ทรงแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเขาก็ใส่ง่ามให้ไม่ยากนะครับ ติดง่ามติดยางแค่นั้นแหละนะฮะแต่ขั้นแรกมันจะแขวนไม่ได้เขาก็เลยประมาณนี้ ทรงนี้นะครับ เดี๋ยวเขาลงสีเงาให้นะครับ มีอยู่เยอะอยู่ ลงสีก็พรุ่งนี้ส่งได้เลยเนี่ย ด้านในนี่ก็ใช่นะครับเห็นไหมไปดูข้างในไหม เดี๋ยวผมถ่ายไม่เกิน5 นาทีเดี๋ยวจะส่งไปในไลน์ด้วยครับ ติดครอบไกครอบไกก็100กว่าแล้วคุณพี่นะฮะติดไกปืนอะไรต่างๆประมาณนี้นะฮะ เป็นแบบไม่ ติดกล้องไม่ได้เป็น ยิงตาเปล่าเลยเหมือนที่ผมยิงเลยครับเหมือนกันนะฮะเนี่ยตัวท้ายที่เขารอประกอบกันอยู่ โปร1,100นะครับลดให้ลงมาอีก200นอกนั้นก็มี1,300กับเบอร์โทรเดี๋ยวผมทิ้งไว้ด้านบนให้นะครับ0650979599นะครับ 0650979599จะไม่ทันดูด้านล่างเอาเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้โอเคขอบพระคุณฝากกดติดตามด้วยพี่นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน